3 บทเรียนที่คนทำออนไลน์เนี่ยส่วนใหญ่รู้ช้าไปครับเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอ ก็คือวันนี้เราไม่จำเป็นต้องหน้าชัดหลังเบลอตลอดก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง perfect ทุกคลิปก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนแรกก็คือไม่จำเป็นต้อง perfect ครับคำว่าหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยมันคือโอเคนะ มันอาจจะทำให้คุณดูเด่นเพราะว่าข้างหลังมันเบลอไงแต่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าคุณแต่งตัวได้แบบสีที่ใช้อะเสื้อนะครับหรือว่าฉากหลังภาพรวมเนี่ยที่เป็นองค์ประกอบแบบเนี้ยโอป้าว่ามันดูดีออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่มุมมองเนาะแต่อยากจะบอกว่าตอนที่คุณเริ่มเนี่ยคุณอาจจะไม่มีเลนส์กล้องหรือว่ากล้องใหญ่นะครับคุณก็ไม่เป็นไร หรือบางครั้งเนี่ยเราไปใช้CapCut ตัดต่อเยอะเกินไป จนมันดูแบบไม่ smooth อะไม่ธรรมชาติ พยายามใช้ฉากธรรมชาติครับฉากที่คุณมีอยู่ คือโชว์ไปเลยข้างหลังมันเป็นยังไง ถ้ามันจะเด่นให้มันเด่นที่ตัวคุณนะ เพราะฉะนั้นข้อที่2ครับเมื่อกี้เราบอกว่าไม่ต้อง perfect แล้วใช่ไหมและข้อที่2ครับเป็นตัวของตัวเองนะครับจริตและ character เนี่ยเป็นสิ่งที่คนในออนไลน์เนี่ยเขาเลือกเราไม่ใช่ Data เพราะถ้า Data เนี่ยโอ้โหคนนี้ก็ TikTok คนนี้ก็สอน YouTube คนนี้ก็สอน Facebook แม่งเยอะไปหมดเลยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นตัวของตัวเองในหน้ากล้องนะครับ คุณแต่งตัวยังไง คุณเป็นคนแบบไหนใช้คำพูดแบบไหน เป็นคนแบบนั้นครับ และข้อที่ 3 ครับ การทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าต้องทำคลิปทุกวันแล้วมันจะปังนะ คุณต้องทำในโหมดที่คุณเนี่ยพลังงานสูง แล้วก็set intention ว่าวันนี้ฉันจะช่วยใคร ไม่ใช่ว่าเอ้ยวันนี้ฉันลงไปแล้วฉันจะได้ยอดวิวไหม แบบนี้ตายห่าพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือฉันจะช่วยใครในคลิปนี้ ใครได้มาดูคลิปของฉันมันโชคดีมากเลย และนี่คือ 3 บทเรียนครับทำให้คุณเนี่ยทำคลิปวิดีโอได้เจ๋งมากขึ้น ใครเห็นด้วยครับพิมพ์เห็นด้วยโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ